รีแอคน้องวิรินจำพ่อได้มั้ยนะ หลังจากที่พ่อเวียร์เปลี่ยนลุคคืนร่างทองแรก
เดี๋ยวว้าวดิ ดีใจไหม
ที่ล่าสุดแม่วิกกี้ได้เปิดเผยคลิปที่คุณพ่อยอมโกนหนวดเคราออก หลังจากที่ไว้ยาวมานานจนแฟนๆจำแทบไม่ได้เลย ไม่เหลือมาดพระเอกไว้ ซึ่ง FC ก็ต่างตั้งหน้าตั้งตารอลุ้นลุคใหม่ของพระเอกหนุ่มกันอย่างใจจดใจจ่อ และแม่วิกกี้ก็ได้โพสต์คลิปเผยโฉมพ่อเวียร์ศุกลวัฒน์ลุคแรกหลังจากที่โกนเคราพร้อมกับติดแคปชั่นไว้ว่าร่างที่หนึ่งพร้อมเสิร์ฟลุคนี้ขอชื่อว่าลุค dad bad bad ซูมารุร่างสองรอเด็กชายสกลทำใจแป๊บหนึ่งนะครับพร้อมกับเผย reaction ของลูกสาวน้องวิรินที่มีต่อลุคใหม่ของคุณพ่อด้วย หลังจากที่โกนออกแต่ก็ยังไม่ทิ้งลายมาเซอร์ทิ้งเคราสั้นลงไม่ยาวเหมือนเก่า ดูท่าแล้วน้องวิรินก็คงจะชอบมากๆ หัวเราะชอบใจกับ new look ของคุณพ่อสุดๆ
ลินครับ เป็นไงครับ ว้าวไหม ว้าวไหม บอกที่ว้าวไหม อันไหนหนวดอยู่ไหนหนวดเชื่ออันหนวดอยู่ไหน ไหนเข้า
พอได้เห็นร่างทองร่างแรกมาแล้ว ก็อยากที่จะเห็นร่างทองลุคต่อไปของพ่อจริงๆ ดูถ้าเกิดว่าพ่อเวียร์เปลี่ยนลุคมาเป็น smart เท่แพงภายใต้ใบหน้าอันหล่อเหลา แบบนี้ react ข้างหน้าของตาวิรินจะจำพ่อได้หรือเปล่านะ ซึ่งก่อนหน้านี้หลายคนก็เคยได้เห็น reaction ท่าทางของน้องวิริน ที่เคยเห็นพ่อเวียร์โกนหนวดออกมาแล้ว ซึ่งน้องวิรินก็แอบงงนิดหน่อย แต่ที่หลุดโฟกัสนั่นก็คือพ่อเวียร์หล่อออร่าหน้าใสเป๊ะเหมือนเดิม
เย้ วิรินครับ
เรียกได้ว่าภายใต้ใบหน้าหนวดเครานั้นก็ยังคงซ่อนความหล่อออร่าซุปตาพระเอกอยู่ ถึงจะเปลี่ยนลุคไปบ้าง แต่เสน่ห์และรอยยิ้มที่แฟนๆต่างคุ้นเคยก็ยังคงเหมือนเดิมไม่มีเปลี่ยน ถึงจะอายุ 40 แล้วแน่นอนว่าขึ้นชื่อพระเอกช่องมากสี หน้าคมหล่อเข้ม ต่อให้กาลเวลาจะผ่านไปแค่ไหนก็สตาร์ฟความหล่อเอาไว้อยู่ดี เพราะตั้งแต่มีการพักงานละครแบบยาวๆ เวียก็ไปใช้ชีวิตครอบครัวที่ต่างจังหวัดเป็นหลัก โดยที่ผ่านมาก็จะได้เห็นลุคเซอร์ของพ่อเวียและมีคอมเมนต์ต่างๆนานา ไม่ว่าจะเป็นการที่พ่อเวียปล่อยเนื้อปล่อยตัวเกินไป จากมาดพระเอกเท่กลายเป็นมาดเซอร์ไปได้มากขนาดนี้ จนแฟนคลับก็เริ่มสงสัยแล้วว่า ที่จริงแล้วการที่เปลี่ยนลุคครั้งนี้เป็นเพียงแค่ความชอบส่วนตัว หรือเกี่ยวข้องกับโปรเจกต์ใหม่หรือเปล่านะ และคำตอบก็ได้ถูกเฉลยจากคุณภรรยา ได้มีการเฉลยความจริงที่เวียนั้นทำไมต้องไว้หนวดปล่อยให้ยาวขนาดนี้ โดยได้เปิดเผยว่าทำภารกิจสำคัญเป็นของขวัญให้กับ FC เตรียมตัดหนวดโกนเขาให้กับสามี หลังจากที่ไว้ยาวมานานกว่า 3 เดือน ล่าสุดก็มีการอัปเดตภาพแล้วก็เฉลยให้ทราบว่าอยู่ในช่วงถ่ายทำภาพยนตร์เรื่องใหม่ให้กับทาง Netflix และก็ได้มีการถ่ายทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว มีคิวให้รอชมไม่นานเกินรอ งานนี้ก็ดูท่าว่าภารกิจการถ่ายทำจบลงแล้วก็เตรียมลุ้นกันได้เลย ว่าพ่อเวียจะกลับมาในลุคใสกิ๊กให้แฟนๆได้ใจละลายกันอีกครั้งในเร็วๆนี้